ของการไปประชุมวิชาการค่ะ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ได้ไปประชุมวิชาการนานาชาติที่กรุงวิลนีอุส สาธารณรัฐลิทัวเนียค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาพระดามอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้นางสาวอัญชนาชัยเลอร์เจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการ ส่วนคดีละเมิดทางเพศทางเพศเด็กกองกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศเข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาติณกรุงวิลนิวิลนีอุส สาธารณรัฐลิทัวเนียค่ะ ในฐานะผู้แทนกรมสอบสวนคดีพิเศษ แล้วก็ร่วมเป็นวิทยากรรับเชิญในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะคะ การประชุมดังกล่าวนะคะ มีผู้เข้าร่วมกว่า แปดร้อย คนค่ะ จากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกประกอบไปด้วย ผู้แทนจากองค์การสหประชาชาติด้านการคุ้มครองเด็ก องค์การอนามัยโลก นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเด็ก บุคลากรทางการแพทย์ นักจิตวิทยา คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำ นักวิชาการ นักสังคมสงเคราะห์ รวมถึงองค์กรไม่แสวงหากำไร ด้านการปกป้องคุ้มครองเด็กในการประชุมครั้งนี้ นางสาวอัญชนาได้รับเชิญนะคะ ให้ร่วมเป็นวิทยากรนะคะ ในการเสวนาในครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะคะ ร่วมกับผู้แทนค่ะจากทาง อี ซี พี เอ ที International และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแห่งสาสาธารณรัฐเปรู โดยได้นำเสนอถึงบทบาทและภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเพศเด็กออนไลน์ รวมถึงแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านความท้าทายในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ถือว่าเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเพียงแห่งเดียว จากภูมิภาคเอเชียที่ได้รับเชิญการประชุมครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางนางสาวอัญชนาก็ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้แทนฝ่ายบังคับใช้กฎหมายนำเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับการยกระดับการคุ้มครองเด็กบนเวทีหลักในพิธีปิดการประชุม ทั้งยังได้เข้าร่วมกิจกรรมเยี่ยมชมอาคารสำนักงานเมืองวิลนีอุส ร่วมกับผู้แทนหน่วยงานรัฐบาลจาก ยี่สิบสี่ ประเทศ ซึ่งจัดโดยรัฐบาลสาธารณรัฐลิทัวเนียค่ะ